สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแสงอีกแล้วนะ วันนี้ก็มาอยู่กันที่นาของที่บ้านนะคะ นี่เป็นนาของที่บ้านเลยนะ ดู ไม่มีอะไรเลย มีแต่น้ำ น้ำ แล้วก็น้ำนะคะ แต่ที่บ้านเนี่ยยังไม่ได้ทำนะคะ ยังไม่ได้หว่านข้าวนะ เพิ่งปั่นไปนะ ปั่นฆ่าหญ้าให้หมูนะ ก็ถือว่าโชคดีนะ ยังไม่ได้หว่าน ถ้าหว่านเนี่ยโห แล้วท่วมอย่างนี้นะ เจ็บใจตายเลยนะ แล้วก็ <laughs> นี่ หอยเชอรี่ คือแบบ โอ้โห เยอะมาก เยอะแบบเยอะ เยอะสุดๆ เยอะ เยอะ เนี่ย ตามมุมมันเยอะมาก เนี่ย คือลมอะ ลมพัดมาทางนี้ไง ลมไปจากใต้ไปเหนือ คือเขาพัดมาแบบว่า เนี่ย ดูสิ คลื่นเป็นแบบคลื่นทะเลอะ คลื่นทะเลเลยนะ เดี๋ยวแสงจะพาไปดูบางอย่างนะ ที่คิดว่านาของคนอื่น <laughs> นาที่อื่นเนี่ยไม่มีแบบนี้นะ นี่ ตรงนี้ไม่ใช่เหมืองนะ เหมืองอยู่ข้างๆ อันนี้ไม่ใช่เหมือง แต่ว่าเป็นดินเนี่ย ดินตรงเนี้ยขุดมาจากเหมืองอีกที คือแสงไม่รู้นะว่าจ๋าแสงคิดอะไรอยู่อ่ะ พ่อนะ คือไม่รู้ว่าจ๋าคิดอะไรอยู่นะว่า เว้นตรงกลางไว้ทำไม ทำไมไม่ดันให้มันแบบชิดขอบเหมืองนะ เลยเป็นแบบนี้ ปกติก็จะปลูกผัก ปลูกฟักทอง ปลูกข้าวโพดนะ นี่ อันนี้เหมือง อันนี้คือเหมืองจริงๆนะ นี่เหมือง น้ำเยอะนะ แต่ก็ยุบนิดหน่อยนะคะ ยุบนิดหน่อย นิดเดียว นิดไม่ถึงคืบ <laughs> เนี่ย นี่ เหมือง กับที่ไม่ใช่เหมือง แต่ดูเหมือนเหมืองนะ ยังไงเนี่ย แสงก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เป็นคลิปสั้นๆเนาะ มาชมบรรยากาศท้องทุ่งท้องนานะคะ แบบน้ำท่วมๆเนาะ